โควิดที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เลยนะวันที่เราบันทึกรายการเนี่ยมีแต่คนพูดสิ่งที่ผลกระทบในทางเลวร้ายทางไม่ดีมันมีผู้สูญเสียมันมีผู้ลำบากแต่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เราเรามองหาแสงสว่างของมันได้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมว่าโควิดคือครูใหญ่ฮะ
อืม
ต่อให้ครูผ่านไปแต่อย่าลืมบทเรียนที่ครูสอนไว้ครับ
อืม
หนึ่งเนี่ยเรื่องเงิน
ครับ
เงินเก็บ และความไม่แน่นอนของชีวิต
ครับ
คือคนบางคนใช้เงินเสร็จปั๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวปลายเดือนก็เงินเดือนออก
ใช่เราชินกับอย่างนั้นไง
ถูกต้อง
มันมันออกแน่ๆก็ผมเป็นพนักงานน่ะบริษัทผมใหญ่โตด้วยอะไรเงี้ย
ถูกต้อง เอ อ ใช่ก็มันก็ออกทุกเดือนเนี่ยมันจะไม่ออกได้ไงอะ
เออ
แล้วโอ้โหคิวเราเนี่ยร้านเราเนี่ยคนยาวไปถึงถนน
เออ
โอ้โหรถทัวร์จอดได้ยาวเหยียดไม่มีที่จอด
เออ
โอ้ยยังไงก็ขายได้
เออ
อาชีพบางอาชีพซึ่งแบบเป็นอาชีพทองคำเลยอ่ะ
เออ
ที่แบบบินขึ้นบินลงอ่ะ
สายการบินน่ะ
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
รายได้ดีด้วย
นี่คือความไม่แน่นอนให้รู้เลยว่าเขาสอนเลยว่านี่คือความไม่แน่นอนของชีวิต
อืม
ฉะนั้นคุณอย่าไว้ใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตที่คุณเห็นหรือคุณเคยได้สองเรื่องเงินคุณต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง
อืม
เก้าอี้นั่งสี่ขาหักไปขาผมว่ายังพอลุ้นนะแต่ถ้าคุณนั่งเก้าอี้ขาเดียวคือมีรายได้ทางเดียวเนี่ยทุกอย่างจบ
อืม อืม
ฉะนั้นควรมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง
ครับ
แล้วคุณต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นตัวจริงในวงการอย่าง
ขยายความอันนี้หน่อยฮะ
อย่างคุณดูเนี่ยถามจริงถ้านึกถึงพิธีกรเมืองไทยเนี่ยผมเอาแค่สามคนแรกเนี่ยไม่มีชื่อคุณดูติดไม่ได้ครับถ้าหลีสายชื่อให้พิธีกรที่เก่งสุดประเทศไทยมีใครบ้าง
อ่า ไตไตรภพวิทยวัฒน์ปัญญาไม่มีผม
<laughs> มันอยู่ที่ใครเลือกล่ะเออ
อ๋อมันอยู่ที่ใครเลือกครับอ๋อมันอยู่ที่ใครเลือก
ว่าลืมไปได้ยังไง
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยเบอร์ต้นๆในกำหนดรายได้เบอร์ท้ายๆรายได้กำหนดเรา
อ๋อ
ใช่ไหมฮะคุณดูไปเนี่ยเท่าไหร่นะคุณดูเอาเท่านี้พอไหมไม่ครับผมต้องเท่านี้ครับแหมคุณดูน่ะต้องเท่านี้ครับอ่าโอเคเท่านี้ก็เท่านี้เห็นนะอันนี้คือเบอร์ต้นๆแต่เบอร์ท้ายๆเรียกอะไรได้อะ
อ่า อ่าก็ อ่า
เท่านี้ได้ไหมไม่ไม่ได้ครับเท่านี้แล้วกันไม่ได้เท่านี้นะครับเขาเอาเอาครับเกือบหมดแล้วครับเนี่ย
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ว่าจะอาชีพอะไรจงเป็นตัวจริง
อย่าตกรุ่นอย่าตกเทรนด์อย่าตกชั้น
อืม อืม
อย่าเป็นของที่เขาโละทิ้งครับ
จริงๆคำสอนพวกนี้เขาสอนมานานแล้วนะ
ใช่
แต่เราเชื่อมั่นในตัวเองจนเรา
ใช่
ละเลยมันไปจนมีการเตือนครั้งหนึ่งให้รู้ว่าอย่าละเลยสิ่งเหล่านี้
ใช่ ใช่นิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็รู้อยู่อะความไม่แน่นอนอ่ะ
ผมเชื่อว่าดูรายการวันนี้ท่านผู้ชมน่าจะได้กำลังใจแล้วก็ได้ได้ได้วิธีคิดหลายๆอย่างต่อสถานการณ์ต่างๆที่ท่านท่านผู้ชมจะเจอในอนาคตผมหวังว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเหมือนอาจารย์บอกว่าเมื่อมันคลิกตรงกันว่าเหตุการณ์กับคำสอนมันตรงกันอันนั้นอ่ะเราจะเห็นประโยชน์ของมัน
ใช่ครับ
สุดท้ายอาจารย์อยากฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมไหมครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนกำลังเซซวนค่อยๆกลับมายืน แล้วก็หลายคนก็ยืนได้แล้วหรือบางคนกำลังพยายามจะลุกอยู่
ครับ ครับ
เชิญฮะอาจารย์
ถ้ามืดก็แค่ลืมตาครับ ตื่นเถิดลืมตาหาความรู้ครับ
อืม
ขนาดลืมยังตามโลกไม่ทัน ถ้าหลับจะไปเหลืออะไร
เออ
ถ้าไม่กล้าก็แค่ก้าวขาออกไป ทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำดูบ้างครับ
อืม
ถ้าอยากได้สิ่งที่ไม่เคยได้ ให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ
อืม
ถ้าทุกข์ก็แค่เปลี่ยนความคิด ทุกเรื่องนี้สวิตช์ไปเรื่องอื่นครับ
อืม
เพราะบางคนเนี่ยนั่งรถผ่านชายทะเลไม่เคยเห็นทะเลเลยสักครั้ง
อืม
ว่าคนนั้นก็แค่นั่งผิดฝั่งเท่านั้นเอง
<laughs> ไปนั่งอีกด้าน
เออผ่านชายทะเลแล้วไม่มีทะเลเสียเวลามาแม่งไงอยู่ฝั่งนี้
เลยไม่เห็นทะเล <laughs>
พอย้ายฝั่งกูว่าแล้วอยู่นี่นี่เองไปนั่งด่าฝั่งเดียวเห็นแต่ต้นมะพร้าว
เออ เออ
ถ้าผิดก็แค่กลับตัวกลับใจคนผิดได้ครับ
ครับ
แต่อย่าผิดซ้ำเรื่องเดิมถ้าผิดซ้ำบ่อยๆแสดงว่าการผิดครั้งเดิมไม่ได้สอนในเราเลยครับ
อืม
ร้องไห้อะร้องไห้ได้
อืม
อีกมากแต่อย่าร้องไห้ซ้ำซากกับเรื่องเดิมๆถ้าแพ้ก็แค่เริ่มต้นใหม่ทำอะไรไม่ได้ก็ทำอีก
อืม อืม
กว่าจะมีคุณดูสัญญามาถึงปัจจุบันนี้
อืม
กี่ปีแล้วครับ
เกือบสามสิบแล้วครับ
นั่นสิครับฉะนั้นจะบอกว่าเมื่อไหร่จะเก่งอย่างคุณดูสักทีทำได้สามสิบปีอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ทุกอย่างต้องใช้เวลาและสุดท้ายถ้าชีวิตไม่เหลืออะไรก็แค่ใช้หัวใจเดินครับ
โอ้โหผมให้อาจารย์ห้าดาวเลยครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นี่คือเรื่องราวผมหวังว่าจะอยู่ในใจของท่านผู้ชมวันใดท่านเจอปัญหานึกถึง